อรุณสวัสดิ์ค่ะ ฟังคลิปดีๆยามเช้านะคะ แบ่งปันสิ่งดีๆ แบ่งปันประโยชน์ให้กับทุกคนค่ะ ผ่านนะคะ การไลฟ์สดผ่านเสียงนั่นเองค่ะ มาวันนี้นะคะก็เราดูกันในหัวข้อชีวิตนะมีแต่บวกไม่มีลบ ชีวิตทำแต่บวกไม่ทำลบ เป็นคำที่เป็นคำที่เราเนี่ยพูดย้ำๆกับตัวเองได้ทุกวันนะทุกคน แพนจะขยายข้อความนี้ว่า ทัศนคติ ความคิด ความเชื่อ ซึ่งสามสิ่งเนี้ย เจ้าสามสิ่งเนี่ยมีอิทธิพลใหญ่หลวงมากต่อชีวิตของคน ต่อชีวิตคนเราทุกคน สมัยที่สมัย <laughs> ยุคสมัยนะคะ คือสมัยที่ตัวแพนนะ เป็นวัยรุ่น เป็นสมัยที่หนุ่มสาว วัยรุ่นหนุ่มสาวเนาะ จะเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้าย เป็นคนที่มองโลกอีกอย่างหนึ่ง มองโลกแบบความเย่อหยิ่งเอ่ย สังคมแย่ อะไรประมาณนี้กา คือมุมมองเป็นมุมมองที่แย่ที่สุด แต่แพนเนี่ยไม่รู้สึกว่าเป็นคนแบบนั้นนะ เพราะว่าเรายังไม่เข้าใจเรื่องการทัศนคติการคิดบวกแบบนี้เนาะ แล้วก็จึงเป็นคนที่เขาเรียกว่าเหมือนแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยเฮฮาปาร์ตี้อ่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเบิกบาน ไม่ค่อยล่าเริงเท่าไหร่นะ ทีนี้มันเลยเป็นเหตุว่าเฮ้ย เลยเป็นคำถามกับตัวเองว่าเราเนี่ยมีความทุกข์ เรามีความทุกข์ เรามีความโศกเศร้าต่างๆ ซึ่งพอเรารู้ว่าเราอ่ะเป็นแบบนี้แล้ว เราเลยไปคิดว่าเฮ้ยต่างชาติเนี่ย ชาวฝรั่งเนี่ยเขามีความรู้สึกแบบนี้ไหม เขามีความรู้สึกเหมือนเราหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่ว่าจะชาติไหนเขาก็มีความทุกข์แบบนี้ จริงๆแล้วเราต้องเปิดใจเนาะ การเปิดใจ การยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเราเคยเป็นมานะ มันทำให้เราเนี่ย มันทำให้เราได้ช่วย ตัวเราเองช่วยประมาณว่า เรามีเวลากับตัวเองมากขึ้น เรารู้จัก การให้เรารู้จัก การสำนึกรู้คุณ ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะทุกคน ถ้าเรา ไม่มีทัศนคติด้านบวก มันไม่มีทางทำอะไรที่มันสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้จริงๆ เราเนี่ย การที่เรามีทัศนคติที่ดี เราทำอะไรล้วนแล้วแต่มีกำลังใจ แพนก็เลยมองหาทางออกว่าแล้วแพนน่ะจะทำยังไง มันรู้สึกแบบ ความเหงา ความเศร้าเอ่ย ความคิดในแง่ลบเยอะแยะต่างๆมากมาย จึงหาหนทางออกให้กับตัวเอง ทางออกก็คือเราต้องปรับทัศนคตินั่นเองค่ะ มันเป็นทางสว่าง มันเป็นทางเดียวที่จะนำให้เราสู่ความผาสุกนั่นเอง ฉะนั้นแล้วนะคะ แพนถึงต้อง ภาวนาว่าชีวิตฉันเนี่ยมีแต่บวกไม่มีลบ ชีวิตฉันเนี่ยทำแต่บวกไม่ทำลบ ดู เรื่องดีๆ ตอกย้ำข้อความนี้ให้มันประทับในดวงจิตของเรา และสิ่งที่มันไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ ขอแบ่งปันคลิปดีๆแบบนี้ทุกวัน สวัสดีค่ะ